โอเคครับผมวันนี้พบกับผมเหมือนเดิม Jchi นะครับผมวันนี้เราก็จะไป ทำงาน กับ เจ้า KLX 230 หลังจากจอดมาเป็นประมาณ ศตวรรษ โย เอ๊ รถก็คือ จอดจนพังอ่ะไม่ใช่ว่าขี่จนพังนะ จอดจนพัง ขี่คันไหนพังคันนั้นรถไม่ขี่ก็ไม่พัง Let's go Let's go ไม่รู้มุมกล้องเป็นไง แม่ถ่ายคลิปนานมาก เหมือนจะเบี้ยวๆนะ ขอบคุณครับผม จุกรู มุมกล้องเบี้ยวหรือเปล่าวะ ความรู้สึกเหมือนเบี้ยวเลย เราก็ ไป เราอยู่เป็นวัยรุ่นรากูน่าเวล อันนี้เฟส2เฟส2ท่านเรซ่าอยู่เฟส2ส่วนผมอยู่เฟส3อันนี้ก็เป็นส่วนกลาง สร้าง ประมาณ38 ปีแล้วตั้งแต่ โอ้โหโคตรนานอะ ไม่มียกคันเร่งครับรุ่นนี้ วัยรุ่นชอบความลำบาก ไม่รู้ว่าเสียงลมเข้าไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะเข้าอ่ะ โอ้โหใครเขาหลบหลุมงานเขากระโดดเลย แหมเป็นไง ไม่มีหลบ หลุมเหลิมอะไรไม่มีหรอก โอ้ โดดอย่างเดียว Go ขอทางแน่ครับขอทางแน่ครับ จริงๆวันนี้เป็นวันหยุดนะแต่ว่า เป็นคนขยันทำงานไงเลยต้องไปทุกวัน หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย ขออนุญาตครับผม ชึบ โอ้เสียงท่อ แฟลตแบ็กคือแบบปุ้ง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  ขี่ KX ไม่กลัวหลุมครับน้องๆหลุมเยอะขนาดไหนก็ไม่กลัวครับผมมาเลย โอ้เสียงท่อระเบิดปุ้งปังปุ้งปัง เดี๋ยวเราจะเสียบใน เสียบไม่ได้วะโดนกันลาย โอ้เซ็งวะ โดนกันลายเฉยเลย ไป อ๋อ วันนี้อากาศเย็น เย็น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 แบบเย็นอะ เย็นคือไม่ร้อนอะ นี่เตะขาเลย เข้าโค้งเข้าโค้งปั่นโค้งแบบรถคริสเตียโนโรนัลโดปั่นแบบคริสเตียโนโรนัลโด นี่เด้อนี่เด้อนี่ ตึม เราไม่เหมือนใครอยู่แล้วเราแรงอะครับน้องๆ เลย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  เฮ้ย เกือบเลยวะ ระยะทางจากบ้านไปที่ทำงานก็ค่อนข้างที่จะไกลครับ ผู้เช่า โอ้โอ้โอ้ ไป เดี๋ยวผมจะซัดจนรอบตัดเลย โคตรแบน เข้าโค้งด้วย โอ้โหรอบตัด รอบตัด รถมันแรงจัดอะ รถแรงจัดอะรอบตัดอะตัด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 เนี่ย ใช้จนสุดอะ พอเดี๋ยวพัง ไม่มีตังค์จะซ่อม ลูกพี่ ดี เอา พี่ใหญ่เป็นเรื่องของพี่ใหญ่ อันตรายจริงๆ ไม่มันเงียบๆว่าวันนี้ถนน เขาไปไหนกัน รถมันบิดได้ประมาณ115นะรอบตัดเพราะรอบ มันต่ำมากอะก็คือเขาล็อกรอบมา แต่เขาบอกว่าถ้า เอาไปใส่ ชุดไฟของ Honda นี่ ชุดไฟ Honda มันจวดกว่า มันสามารถแมปได้ไงกล่องเดิมของคาวามันไม่สามารถทำอะไรได้ไง นี่กันไหนบ้านเกาะ Let's go โอ้โห ยกล้อเกียร์สี่เป็นไงน้องๆเท่ไหม ว้าแสบตา ไม่ได้ใส่แว่นมา ลมน่าจะเข้าเพราะว่าผมใส่เป็นหมวกกันน็อกเอนดูโรไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก ที่เป็นหมวกกันน็อกเต็มใบ racing อะ ชืบ เสียบไหมครับโอ้โหดอกนี้ เฮ้ยรถเท่เหรอ คุณใดเหรอ ไฟฟ้าหรือเปล่าวะ ทรงมันเท่เข้าดูไฟหลังแบบ เหมือนผับ EDM เลย ไฟเลี้ยวแบบโคตรสูงวัยรุ่น โคตรเท่ ก็ ไม่รู้สึกแบบวิววิวไงไม่รู้ขี่วิบาก รถมันเบา สาวขี่เวป้าเหลืองขี่เวป้าเหลือง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไมเส้นหน้ามอรถมันเงียบๆพอมา เส้นปีกษัตริย์รถเยอะจัด แค่ถึงที่ทำงานแล้ววัยรุ่น พยายาม จะถ่ายคลิป แต่ไม่ได้ถ่ายนานแล้วคือกล้องก็ไม่ใช่กล้องมันไม่มี hyper smooth ก็คือมันไม่มีการสั่นอะผมไม่รู้ว่าเวลาถ่ายมาเสร็จแล้วภาพมันจะ โยกปวดหัวไหม แล้วก็เสียงไมค์ก็ ไม่รู้ว่ามันจะ work ไหมเพราะว่าลมมันเข้าได้เยอะมากเลย ขนาดตอนพูดเนี่ยผมยังไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย เรามาแยกนี้เราก็ safe safe หน่อย เพราะว่า ตำรวจดุเหลือเกินรถเราก็ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง เหรอ Jchi เหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอมุดหน่อยได้ไหม ไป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 ผมไม่อยากติดไฟแดงผมกลัวผมไม่อยากติดไฟแดงผมกลัวผมไม่อยากติดไฟแดงผมกลัว KLX ดุดันไม่เกรงใจใคร Go นี่สับเกียร์ไปเลย โอ้ รถมีแต่ไฟท้ายไม่มีไฟหน้ารถผม ซื้อไฟหน้ามาก็ใส่ไม่ได้ คล่องตัวดีจ้าน จะเบรกอย่างนี้สิผมกลัว รถผมเบรกนี่อยู่จึกอยู่จึกลากล้อเลยนะ มัน ไม่มี ABS ช่วยนะ สไลด์เลยนะ เจอสาวอีกแล้ววะ เฮ้ย สาวไปหน้าทรงคุ้นๆนังวะ เฮ้ย นึกว่าแพ้แฟนไอ้ฟุกว่ะ แต่ไม่ใช่ ถึงแล้วที่ทำงาน เทอร์มินอลโคราช21ท่อระเบิดปรุงปุงปัง เอา KX ไปใส่กันสะบัดได้ไหมวะรู้สึกเวลาขี่กันแบบ วิววิวไงไม่รู้ หน้าอย่างเบา ไปไปไป นี่ ต้องเข้าโค้งแบบนี้ เข้าโค้งแบบไกลๆอ่ะ ไกลๆอ่ะอ้อมนอก อ้อมนอกแล้วตัดใน สายเลสซิ่งแบบโคตรเทพ ขออนุญาตครับ เราจอดข้างนอกดีกว่า เพราะว่าขี้เกียจเดิน ไปจอดข้างในเดินไก่อะ เดินจน ไข่หำเปียกหมดเว้ย จอดข้างนอกแหละ โอเค รถผมจอดตรงนี้นะ ใครอย่ามาขโมยนะ โอเค ก็ ไว้แค่นี้แหละ ผมลองทำคลิปดูไม่ได้ทำคลิปนาน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะขี่คันนี้บ่อยๆแล้วนะครับ จะทำคอนเทนต์ขี่เจ้าวิบากในเมือง KLX230 ดุดันไม่เกรงใจใครคันนี้ <laughs> ในเมืองดูนะครับ ผมว่า เจ้ามันคล่องตัวดีนะครับผม โอเค เดี๋ยว ทำงานเสร็จเดี๋ยวผมจะไป หากวน ไอ้ฟุกดีกว่า ว่าปกติไอ้ฟุกมันก็ไม่ค่อยทำงานอยู่ละ มันทำตัวเหมือนมันทำงานแหละ แต่จริงๆมันไม่ได้ทำนั่งอยู่กับมันทั้งวันอะพยายามหา พยายามก็เลยเรียกว่าอะไรพยายามคิดอยู่ว่ามันทำงานอะไรพยายามสังเกตมันนะนั่งอยู่กับมันทั้งวัน มันก็ไม่เห็นทำงานอะไร ไม่รู้เราตังค์มาจากไหน เฮ้ยเดี๋ยวผมทำงานเสร็จเดี๋ยวผมจะไปกวนมัน โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเราถ่ายคลิปไว้ดู